สวัสดีครับ กับอีกหนึ่งงานเพลงมาแรง รำลึกถึงครู ฮักน้องได้สองเมา โจ ยมนินทร์
ตั้งแต่เป็นบ่าว อ้ายเคยเมาเหล้าสองเทื่อ ด้วยความเอื้อเฟื้อ จากน้องได้ทั้งสองครา เทื่อแรกก็คือมื้ออ้ายบอกฮักเจ้า เทื่อสองที่อ้ายยอมเมา คือมื้อที่เจ้าร้างลา เมาแสงความกล้า กับเมาลบความเสียใจ เปิดหัวปิดท้าย ฮักอ้ายอาศัยสุรา ฮักเริ่มกะวิน ฮักสิ้นกะวินคือบา ประวัติเคยดีเรื่อยมา เสียท่าเมื่อตอนมีฮัก เมาตอนอกหัก บ่คือเมาตอนเริ่มฮักใหม่ ยิ่งเจ็บเท่าใด ยิ่งใช้ดีกรีเปลืองนัก ฟื้นที่โรงพยาบาล คืออาการอ้ายวันอกหัก หยุดแล้วความเมาเพื่อรัก หยุดพักทั้งรักทั้งเมา จบแล้วเรื่องราวของคนเมาเหล้าสองเทื่อ บ่มีหยังเหลือ ตกค้างในความฮักเฮา สิ่งที่จดไว้ในใจที่ได้ฮักเจ้า ก็คือได้หมื่นสอง บวงสรวงเจ้า สาวคนใจดำ ขอเสียงคนที่บ่ทันได้เมาเลยครับ ฮักน้องได้สองเมาครับ เมาตอนอกหัก บ่คือเมาตอนเริ่มฮักใหม่ ยิ่งเจ็บเท่าใด ยิ่งช้ำดีกรีเปลืองนัก ฟื้นที่โรงพยาบาล คืออาการอ้ายวันอกหัก ห หยุดแล้วความเมาเพื่อรัก หยุดพักทั้งรักทั้งเมา จบแล้วเรื่องราว ของคนเมาเหล้าสองเธอ บ่มีอย่างเหลือ ตกค้างในความหาเขา สิ่งที่จดไว้ ในใจที่ได้หักเจ้า ก็คือได้มือสองเมา บวงสรวงเจ้าสาวคนใจดำ เสียงเสียงเสียง เมาตอนอกหัก บอกคือเมา ตอนเริ่มหักใหม่ ยิ่งเจ็บเท่าใด ยิ่งใจ ดีกรีเปลืองนัก ฟื้นที่โรงพยาบาล คืออาการอายวันอกหัก หยุดแล้วความเมาเพื่อรัก หยุดพักทั้งรักทั้ง เมา ปรบมือให้แดนเซอร์ผมนะครับ เดือดความหักเดือดความคิดฮอดครับพี่น้องอำเภอประจักษ์ศิลปาคมเนาะนะครับโอ้ยนานชีปีหุ่นในมาอุดรธานีส่วนมากพี่น้องไปเดินทางบุรศรีสะเกษทั้งอุบลสุรินทร์บุระ ดีใจครับมาทะเลอบอุ่นที่นั่นเลยนะครับผู้ใดติดตามทาง YouTube ทาง TikTok ทาง Facebook ทาง YouTube แน่ สุดยอดครับวันนี้อยู่น้ำกันจะสอดแจ้งเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีพี่น้องอยู่ชมน้ำกันครับในไลฟ์สดกันแล้วกันครับเอาโบยังไรครับสาวแหล่มาโบสาวแหล่ มวนแล้วมวนแล้ว เจ้าพี่น้องเจ้าพี่ ผู้บ่าวผู้สาวบัดอุ้มจานคนโสดส่งเสียงนะ พี่ ได้มาพบคนงามชื่อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา ตาว่าได้พบน้องคือน้ำสุขสำราญพบในงานผ้าป่า สามัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนาเจ้าสวยเลยรักหัวใจวัน พร้อมเป็นสีอายเขาฝากฮักน้องฝากไตรีโปรดสงสารปราณีและเห็นใจ อายที่จากบ้านนามาหาน้องหวังประคองความหาให้สดใส ย่านแต่น้องคนดีบ่เห็นใจ หรือที่ว่ายากจนคนบ่ มี อายจะหาเงินทองไปขอแต่งกระดองแพงอายพร้อมจะไปขอ ขอให้น้องคนดีตั้งตารอ น้องจะรอวันนั้น วันวิวาห์